สวัสดีครับ ช่องทาโร่ครับ นานๆกลับมาเจอกันทีเกี่ยวกับ digimon กันนะฮะ ก็มีเพื่อนๆ request มาว่า พี่ทาโร่มีเคสใส่เครื่อง Pendulum Color หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าซื้อสะสมไว้นะครับ นี่จะมี2สีนี้นะฮะ ซื้อสะสมไว้แต่ ไม่ได้จะใช้นะครับ คือออกแนวสะสมจริงๆ แต่พอมีเพื่อนๆถามว่า มีไหมลองใส่หรือยัง ก็งั้นเดี๋ยวผมลองแกะมาลองสักสีก็แล้วกันนะ เท่าที่ดูก็คงคิดว่าจะแกะสีเทามาลองใช้ เพราะมันน่าจะเข้ากับเครื่องสีอื่นๆได้ง่ายกว่าสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของตัวสินค้านี้นะครับ นี่แพ็กเกจจิ้งหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็ สารภาพว่าตอนแรกตั้งใจจะไปค้นของรุ่นเก่าเอามาเปรียบเทียบให้ดู แต่ไม่รู้จะไปค้นตรงไหนของบ้าน เพราะมันรกเหลือเกินนะฮะ ก็ขออนุญาต skip ไปก็แล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูตัวนี้กันนะครับ นี่จะเขียนว่า DigimonCase นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษอยู่นี้ DigimonCase IremonPendulum Color นะฮะ ให้รู้ว่ามันดีไซน์มาสำหรับ Pendulum Color แล้วในยุคนี้นะครับ นี่จะมีโลโก้ Digimon Pendulum Color อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กัสมอนใช่ไหม แล้วก็นี่เทนโตมอนนะครับ ตัวเคสอยู่ข้างในหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่คือแพ็กเกจกล่องด้านหน้า อันนี้จะมีชื่อสีอยู่ อันนี้จะเขียนว่า Metallic Blue นะครับ นี่ก็จะเป็นสี blue ตรงนี้ Metallic นะฮะ ด้านหน้า ด้านหลังแพ็กเกจก็มาดูกันก็จะมีวิธีการใช้ก็คือเอาสาย hook เนี่ยออกมาจากด้านข้างนะครับ เปิดฝาเอา hook ใส่ ประกบลงมาแล้วก็ปิดฝา เท่านี้เลยสามารถกดปุ่มได้เพราะมันเป็นช่องปุ่มไว้ แล้วก็สามารถเอา button connect ได้ก็คือเปิดตรงหัวออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะตัวนี้กัน แต่ขอดูอีกสีก่อน อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ นี่เหมือนกันนะ ก็จะเป็นDigimonCase IremonPendulum นะครับ Metallic Gray ครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับ Pendulum Color เทาก็จะเป็นเทาแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้น้ำเงินกับเทาแบบนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันแล้วก็มาลองใส่ก็แล้วกันเนาะ เอาละครับ กลับมาใส่เคสกันดีกว่านะครับ กับ DigimonCase นะครับ IremonPendulum Color นะครับ ตัวนี้มาแกะกันเลยนะครับ อย่างที่บอกคือน่าจะแกะแค่ชิ้นเดียวมาลองเฉยๆ ให้เพื่อนๆชมว่ามันหน้าตาประมาณนี้ น่าซื้อใช้ไหมอะไรไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความชอบอย่างพี่ก็จะเป็นสไตล์ว่าไม่เคยใส่เคสอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะแกะมาใช้ แต่ก็ถามว่าใส่แล้วมันโอไหม ก็คงต้องแล้วแต่ชอบจริงๆ ไม่สามารถบอกได้ว่าใส่แล้วจะชอบทุกคนนะครับสไลด์ออกมาแล้วแบบนี้นะครับ ฝา แล้วก็ตัวเคสออกมาแล้ว หน้าตาเคสมาแล้วครับ นี่เป็นแบบนี้ เคสใสนะครับ มีเว้นช่องปุ่มตรงนี้เห็นปะเว้นอยู่นะครับ ด้านหน้าปิดหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝาด้านบนเปิดได้ฮึบนี่อย่างนี้ประมาณนี้อ่ะมาดูด้านหน้ากันครั้ง ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง นะฮะอีกข้างหนึ่งก็จะมีช่องสำหรับเอา hook ออกมานะครับ ด้านล่างครับก็จะมีช่องเว้นชาร์จไว้ให้นะฮะ แล้วก็ด้านบนครับนี่จะมีคำว่า Digimon Pendulum อยู่ตรงนี้สวยงาม แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือจะเป็นที่ล็อกฝาก็คือแกะออกมาแล้วก็เปิดปึ๊บแบบนี้นะครับ เพื่อเอาเครื่องใส่ลงไปนั่นเองนะฮะนี่คือในส่วนของ Metallic Gray นั่นเองครับ ส่วน Metallic Blue ผมคงไม่ได้แกะนะ ก็ขออนุญาตเก็บใส่สะสมต่อไปนะครับ มาลองใส่เครื่องกัน ตรงนี้ตามที่เขาแนะนำนะครับ ก็ให้เอา hook เนี่ยลอดด้านข้างตรงนี้ออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไป แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ปิดโป๊ะจบครับ นี่เคสแท้ Pendulum ครับ สวยงามมาก เอ๊ะ เหมือนจะถามหมด เปิดโคโหมดอยู่นะครับ เคสแท้ Digimon Pendulum Color ขอบอกว่าสวยงามจริงๆ นี่คือใส่แล้วนะ จะเห็นว่า ข้างหน้าปิดป้องกันให้หมดเลยนะครับ ด้านข้างปุ่มเว้นไว้ให้สามารถกดได้ปกติแบบนี้ นะครับ นี่อาจจะกดยากต้องบอกว่า ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้ว่ากดแล้วมันง่ายนะ เพราะมันปุ่มมันลึกกว่าเคสนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันกดได้แต่ก็อาจจะกดยากหน่อยนะครับ เพราะมันลึกนะ ข้างหน้าก็ในเรื่องของฝุ่นก็ไม่ได้การันตีหรอกว่าฝุ่นจะไม่เข้า 100% เพราะช่องว่างเต็มไปหมดแบบนี้นะครับ แต่อย่างน้อยคือหน้าจอมันก็ไม่ได้โดนรอยขีดข่วนโดยตรงนั่นเอง ด้านหน้าเครื่อง ด้านข้างนะครับ ใส่แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ด้านหลังสวยนะ ไม่ใช่ไม่สวยสวยนะ แต่แล้วแต่ชอบก็แล้วกัน ไม่ถึงขนาดว่าเชียร์ว่าต้องซื้อนะครับ ด้านบนนะฮะ Pendulum Color นะครับ Digimon Pendulum แล้วก็ด้านล่างที่เว้นช่องชาร์จนะครับ แล้วก็เวลาอย่างที่เขาบอกก็คือเวลาจะ battle ก็คือแกะออกมา แล้วก็เอาไปจิ้มได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งแกะถอดจากเคสนั่นเองนะครับ แบบนี้เอาไปจิ้มนะฮะ คราวนี้เนี่ย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาเยอะว่าจะดูแลกันยังไง ผมเห็นมีเพื่อนๆตั้งแต่ใส่ซิปล็อกกันใส่นู่นใส่นี่กันเลยอันนี้แล้วแต่ชอบจริงๆ แต่เคสก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่อง body เป็นรอยนะครับ ก็จะเป็นการแปะฟิล์มข้างในตัวหน้าจอก็ถือว่ามีหลายทางเลือกเนาะลองดูกันแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับวันนี้พามาแนะนำนั่นก็คือ Digimon Pendulum Color เอ้ยไม่ใช่ Digimon Case นะครับ Iremon Pendulum Color ตัวนี้ครับ สินค้าเคสแท้สำหรับ เครื่อง Pendulum Color นั่นเองครับ ขอบคุณครับ วางไว้แล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สวัสดีครับ